สวัสดีลูกค้าลา Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถที่เพิ่งเข้าใหม่เลยค่ะ คันนี้เป็น Harley Davidson Road Glide ST ค่ะสำหรับ ST คันนี้รถปี 2022 แต่ง CLUB STYLE เต็มลำค่ะลูกค้า สำหรับเลขไมล์ของคันนี้นะคะ เลขไมล์คันนี้ค่ะเพียง 9,485 ไมล์เท่านั้นค่ะ คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะคะสำหรับ Harley Davidson Road Glide ST คันนี้ค่ะ สเปคของตัวรถเป็นรถปี 2022 สเปค MLY นะคะสำหรับ ST นะคะก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 117 CUBIC ค่ะ 1923 CC นะคะ ST ก็จะมาพร้อมกับล้อหน้าหลังนะคะที่เป็นสีทองค่ะ แล้วก็ ฝาเครื่องนะคะที่เป็นขีดทองแบบนี้นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะตรงนี้นะคะจะเป็นสีทองทั้งหมดเลยนะคะ ฟลอนที่ข้างถังน้ำมันค่ะ ก็จะเป็นสีทองเช่นเดียวกันนะคะ ตัวรถค่ะเป็นสีดำเงา Vivid Black เดิมๆจากโรงงานนะคะสำหรับของแต่งค่ะสะดุดตาที่สุดก็ต้องเป็นท่อนะคะสำหรับท่อค่ะ ท่อเป็นของ AKs FULLTITANIUM นะคะ ท่อตัวนี้นะคะลูกค้าน้ำหนักเบามากค่ะ แล้วก็คันนี้มีแคมด้วยนะคะ เป็นแคม SE นะคะ ก็คือ Screaming Eagle นั่นเอง แล้วก็กรอง SE จูนกล่อง SE ทั้งหมดเลยนะคะ แคชบาร์หน้า แคชบาร์หลังเป็นของ HD ค่ะ คาง CVO เบาะ Saddleman SDC รุ่นยอดฮิตกับ CLUB STYLE นะคะ ตุ๊กตาเป็นของ KRAUS ค่ะ บวกกับแฮนด์ FLY สูงรวมกัน 14 นิ้วนะคะปลอกแฮนด์เป็นของ HART♠LUCK ค่ะ มือเบรกคลัตช์สั้นๆ แบบนี้เป็นของ ELITE สีทองนะคะ แล้วก็กระจกค่ะ เป็นของ Arlen Ness ค่ะ ยังไม่เพียงพอเท่านั้นค่ะ ขายยึดเรือนไมล์นะคะ ชุดยึดเรือนไมล์ทั้งหมดเลยเป็นของ RUNSTOCK นะคะ ไปดูชุดท้ายกันค่ะ ไฟท้ายคันนี้ค่ะ นี่ค่ะ สำหรับไฟท้ายเป็นของ Probeam นะคะลูกค้า คาดกลางถังน้ำมันรุ่นใหม่ค่ะ เป็นคำว่า Road Glide นะคะ สำหรับฝาถังน้ำมันจะย้ายมาอยู่ด้านข้าง ตัวนี้ฝาถังน้ำมันเปลี่ยนมาเรียบร้อยนะคะ เป็นฝาถังน้ำมัน pop-up ของ HD นะคะ บังโคลนหน้าคาร์บอนค่ะ บาลานซ์โช้คเป็นของ OG นะคะ คันนี้แต่งดำตัดทองหล่อนะคะ ดุมากค่ะ ดูแพงไปเลยนะคะ ชิวหน้าสั้นของ HD นะคะ หล่อทุกมุมค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ฝาเดอร์บี้117 ค่ะ รถปี 22 เลขเกียร์ T22 สายหัวเทียน SE เช่นเดียวกันนะคะ Screaming Eagle ค่ะ ยังไม่เพียงพอเท่านั้นค่ะ มีประกับแฮนด์เป็นของ THRASHIN ด้วยนะคะ ให้ดู detail ใกล้ๆค่ะ ปุ่มประกับนะคะ ฝาครอบกระปุกน้ำมันเบรกเนียนกริบค่ะลูกค้าเนียนทุกจุดนะคะ รถสวยมากค่ะ หน้าจอ Full Touch Screen นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธมือถือได้เลยนะคะ คันนี้รถสวยมากใหม่มากค่ะ เพิ่งเข้าสดๆร้อนๆเลยนะคะ ช่วงนี้รถไกด์มาแรงมากเลยนะคะ มาก็คือปลิวหมดเลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้าสดๆร้อนๆลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ราคานะคะ ตารางการดาวน์การผ่อนค่ะ แอดมินเจลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้แล้วค่ะ ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือทักไลน์หาแอดมินเจนได้เลยนะคะ เบอร์โทรกับไลน์อยู่มุมบนด้านซ้ายมือค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ